เชื่อว่าทุกคนต่างอยากจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง เช่นเดียวกับนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติ เจ้าของเพจสู้ดิวะ ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งปอด โดยคุณหมอได้ออกมาแชร์เรื่องราวว่าตัวเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ทำให้คนในโลกออนไลน์ต่างส่งกำลังใจให้คุณหมอกันอย่างล้นหลาม ล่าสุด เพจนักเรียนสวนกุหลาบ ได้โพสต์ภาพนายแพทย์กฤตไท ศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัย พร้อมเขียนข้อความระบุว่า ก่อนการแข่งขันจตุรมิตรจะเริ่มขึ้น ได้ข่าวหมอกฤตไท จากตามสื่อต่างๆ หลายคนพูดให้กำลังใจน้อง ผมจิตตกกับข่าวนี้มาก ไม่อยากให้มันเป็นจริงเลย อยากให้น้องอยู่กับเราไปอีกนานๆ ทุกวันที่ทำคอนเทนต์ลงเพจ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงน้องหมอ อยากจะโพสต์ให้กำลังใจ แต่ทุกครั้งที่เริ่มพิมพ์ มันจุกอกไปหมด ไม่สามารถจะพิมพ์จนจบได้จริงๆ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ สวนกุหลาบเข้าชิงแชมป์จตุรมิตรแล้วครับน้อง ถ้ามีพรวิเศษหนึ่งข้อ พี่จะขอให้น้องกฤตไท ได้มาดูสวนกุหลาบที่สนาม มาเชียร์ฟุตบอลกับเพื่อนๆ มาเจอพี่ๆน้องๆสวนกุหลาบ ส่งความรักความปรารถนาดีทั้งหมดให้ ขอให้น้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง มีช่วงเวลาที่ดีงามทุกลมหายใจ มีคนที่รักลายล้อม สวนกุหลาบจะไม่ลืมน้องครับ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ชาวสวนกุหลาบจะปรบมือให้น้องกฤตไท ในฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ ในนาทีที่ สิบ ของการแข่งขัน น้องเกิดวันที่ สิบ โดยเริ่มปรบมือในนาทีที่ เก้า เมื่อถึงนาทีที่ สิบ ก็จะตะโกนสู้ดิวะ ทั้งหมด สิบ ครั้ง